โอ้ไม่ใช่ยังไม่ใช่สวย มันมาเลยดิเฮ้ย อย่าทำให้ผิดหวังแค่นั้นแหละโอ้โห อ่ะรอเราก็รอมันมาไป รอมันให้รอเราก็รอแค่นั้นแหละอั่งเปาแน่นอนใช่ไหมอั่งเปา
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมีพลังใบนะครับผมในค่าย PG นะครับผมกับเกม วัวแห่งโชคลาภนะครับผมหรือว่าวัวโดดหรือว่าวัวทองของเรานั่นเองนะครับผม มา วันนี้มีคนดูแจ้งมานะโหล่าสุดเนี่ยนะผมเลยรีบเข้ามา ต้องรีบเข้ามาจัดเลยนะโหรอไม่ได้นะ อย่าให้เสียนะครับผมเดี๋ยวเสียชื่อเสียงหมดเลยอ่ะมา ดูรายการจ่ายคร่าวๆนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอายุไม่เกิน18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับมาไม่พูดมากนะขอเริ่มเบ็ดที่500เลยละกันจะล่วงหรือจะเป็นยังไงมารอลุ้นกันเลยนะครับผมไปลุย โดดหรือเปล่าไม้แรกโดดหรือเปล่าอุ้ยไม้แรกโดดเลยเหรอ เอาจริง เอาจริงดิ ไม้เดียว อย่านะขอให้เต็มช่องนะ ไม่ได้นะไม่เต็มช่องไม่ได้นะโอ้โหส้ม รู้ชะตากรรมตัวเองอะ โอ้ไม่ใช่ยังไม่ใช่สวย มันมาเลยดิเฮ้ย อย่าทำให้ผิดหวังแค่นั้นแหละโอ้โห อ่ะรอเราก็รอมันมาไป รอมันให้รอเราก็รอแค่นั้นแหละอั่งเปาแน่นอนใช่ไหมอั่งเปาอั่งเปาคูณ10ขอแค่เป็นคูณ10อะครับผมได้หมดได้หมดจังหวะนี้ได้หมดขอแค่เป็นคูณ10อะแค่นั้นแหละ โอ้โหโคตรเอา มาเท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่50,000นะสวยมาแล้วโอ้โห มาสักทีนะ โหไม้เดียวโดดอะของจริงจัด สวย โดดหรือเปล่ารอบนี้โดดหรือเปล่าอุ้ยโดดติดๆเลย โดด2รอบ มีโอกาสเลิกนะเนี่ย เอาจริง ขอแค่เป็นคูณ10นะ ผมชิงแน่นอน ไหนต้องลุ้นกันโอ้โหอย่าได้ไหมขออย่างอื่นแทนได้ไหม สวยโอ้แบบนี้สดชื่นไปหน่อยนึงอุ้ยอั่งเปาแน่นอนอั่งเปามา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  สุดๆครับผมรอบนี้สุดๆสุดๆครับ รัวๆนะครับผม โดดแล้วโดดอีกนะ โดยที่เรายังไม่ได้รู้อะไรเลยนะมาถึงก็โดดตั้งแต่ไม้แรกเลยนะ โอกาสดีๆแบบนี้หายากเลยนะสำหรับผมเนี่ยโอ้โห กว่าจะมาให้ผมได้สักทีนะ ก่อนหน้านั้นโดนมันเล่นเป็นหนักมากเลยนะ โดดสองรอบ พอเลยละกันนะครับผมให้ภาพมันเล่าละกัน เอาเป็นว่าผม ไปก่อนละกันนะครับผมใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมแต่ป๋าหมีขอไปก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วัว รอบเดียวหรือไม้เดียวโดดทันทีโดยไม่ได้ตั้งตัวคิดดู